อันนี้ตัวขี่นะ
ตัวขี่หมูสามชั้นหมูสามชั้น สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับผม
ครับผม
เป็นอีกวันหนึ่งที่กักตัวนะครับเราก็ไปไปมามาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับคลิปที่อัพไปก็คือที่ถ่ายมาอยู่แล้วนะครับผม
ไปไหนไม่ได้ก็วนๆอยู่ตามบ้านบ้านเล็กบ้านน้อยอ่ะ
วนๆอยู่ตามห้องนู้นห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เคาะไปเรื่อยๆ <laughs> มือเคาะวันนี้ผมก็เลยมาบ้านเพื่อนบ้านพี่อ้นนะครับผม6 โมงเราต้องกินข้าวเย็นกันแล้วพี่ดินเนอร์
โอ้ยดินเนอร์
จะเป็นมุกล็อกก็ต้องเล่นดินเหนียว แล้ว <laughs> เพื่อนก็จะเอ้ยดินเนอร์โอ้ดินเนอร์สิ
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs>
<laughs> วันนี้ครับผมเราจะมาทำกับข้าวกินบ้านเพื่อนกันหน่อยครับผมบอกเลยเมนูวันนี้ครับปลาทองทอดกรอบนะครับผม <laughs> ถ้ากินปลาทองมึงว่าเราโดนไหมวะ
อาจจะต้องลอง
น้ำพริกมีแล้วเหลือกระถิน
ครับ เหมือนเดิม
วันนี้ครับเราได้ inspire มาจากพี่เบนชลาทิศนะพี่นะเรามาเปิดตู้เย็นเพื่อนครับดูว่าวันนี้เราจะมีอะไรแดกบ้างนะครับ
ครับ
เลข5ประหยัดแล้วคุณอาจจะต้องทำเลข15แล้วตอนนี้เพราะรัฐเขาขยับขึ้นไปอีกนิดนึงตอนนี้ผมหวังว่าตรงนี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยกักตุนเพียบไปหมดแล้ว
กักตุนของหมดแล้ว
ผมบอกเลยว่ากักตุน <laughs> ช็อตเลยจ้ะ มีน้ำแข็งถุงเดียว ใส่เป๊ปซี่ลิตรยังไม่เย็นเลย ตุลา อุ้ยอันนี้ของโปรดผมนะเนี่ยพี่
อะไรอ่ะ
อาหารไปเฮียเลย คนเฮียแดกซากุระเล่นเองมึงบ้าผมบอกเลยว่าอินทผลัมเนี่ยคือของที่ผมชอบมากไม่รู้ไปชอบได้ไงนะและตามสันดานลูกแม่ตามใจแม่บริการตามสันดานคืออะไรป่ะพอแกะเสร็จปุ๊บไม่ทิ้งถังขยะซ่อนเอาไว้ตรงนี้
ครับ ทิ้งในตู้เย็น
นี่ถังขยะอยู่นั่นนะแต่ไม่เอา
เคาน์เตอร์ใกล้ๆเอง
ลองดู ชอบมาก
มันคล้ายๆแมงสาบนะ
โอ้โหมึงพูดแบบไม่น่าแดกเลยพวกกูกินไปก็เต็มคำเลยเหี้ยกล้วยไข่
ไม่ อุ้ย ไม่รู้เมื่อไหร่อย่าไปกินนะ
หิวน้ำไม่รู้ก่อนนะไงฟันโอเดี๋ยวเราลองมากินว่าฟันโออายุ2
ฟันโอสอง
เดือนเป็นไงนะครับ
ครับผม กรอบอยู่ไหม
เด้งๆเลย อันนี้เขากินไงพี่
อะไรวะ
ฟันปลอมก็กินไง ตู้นี้เป็นมุกตู้นี้เป็นมุกตู้นี้ของจริงชัวร์
โมก ใช่ตัวนี้ของจริง
มาเลยจ้า
กับคงกับข้าวพร้อม
อันนี้คือเครื่องแกง
อันนี้แม่ทำไว้
ผมว่าผมมีเครื่องแกงผมรอดแล้ว
คุณเรียนเชฟมา
ผมมีพริกแล้ววันนี้มาทางเผ็ดแน่ๆถึงตรงนั้น มะม่วงกับพริกแกงไม่น่าเหมาะ
วางมะม่วงก่อนวางมะม่วงก่อนวางมะม่วงก่อน
วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนผักตั้งเยอะไม่หยิบหยิบมะม่วง ผักกระเฉดอันนี้น่าสนใจนะโอ้โห ผักกระนี่
กะหล่ำ มะขาม
ยัง เฮ้ยจริงๆอ่ะมีหมูสับกับกุ้งเนี่ยรอดหนักเลยเดี๋ยววันนี้ผมคิดเอาไว้2เมนูละไข่เจียวกุ้งสับ
แล้วเมื่อกี้จับพริกทำไม
ไม่รู้ อันนี้แม่ไปทำบุญใช่ไหมครับเดี๋ยวผมกินเลย ไอเทนจะไปแช่น้ำหน่อย
ครับครับ
กะหล่ำปีเนี่ยน่าสนใจแต่ว่าผมงงอยู่อย่างหนึ่งหั่นยังไงหั่นยังไง
คุณผัดน้ำปลาได้
ผัดน้ำปลาได้
จับเครื่องแกงทำไมเมื่อกี้
ผมจะเอาเครื่องแกงมาผัดกับกุ้งพริกแกงไข่ข้นกุ้งสดกระเฉดกะหล่ำ
ขออีกทีได้เมื่อกี้กล้องจับไม่ทัน
เมื่อกี้ผมอะไรขึ้นก่อนนะ คิดอะไรไม่ออกแนะนำก่อนเลยตอกไข่ลงไปก่อนปลาทั้งตัวก็มีไม่แดก
ครับผม โอ้ยเอ้านี่แม่ทำไว้ให้แล้วนี่อ๋อไม่ได้มันเป็น challenge
ไม่ได้ครับ
2 ใบ 4 ใบไปเลยนะ
4 ใบครับสำหรับ2คนผมตีไข่อย่างเงี้ยไปก่อน
ตีไข่ไปก่อน
ฮะผมตีไว้ก่อน <laughs> เงินเหลือผมตีไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราหั่นกะหล่ำก่อนนะครับมึงคิดดูดิเอาอิโต้มาหั่นกะหล่ำ
ผมจ้างลูกมือมาให้คุณนะเนี่ย
อ๋อตัวนี้ต้องจ้างมาเลยเนี่ย
เอ้ยต้องจ้างเลย
โอ้โหของมึงหมู3ชั้นแถวเดียวก็มาแล้วมั้งเนี่ยหั่นนี้
ใช่ครับผมครึ่งลูกก็พอนะ
ถ้าลูกหนึ่งมันคับไปนิดนึง <laughs> ถ้าครึ่งลูกเนี่ยมาเม็ดหนึ่ง
ก็กินแล้วเออได้
ได้เลย ไปโหลดแล้วนะ168หยอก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 ไอ้เนี่ย
<laughs>
ประมาณนี้
เออแล้วก็กระหล่ำอยู่ที่เดิม ว่าเอากระหล่ำใส่จานไปเก็บ
<laughs> กูบอกให้มึงเอาจานมากูจะเอาเนี่ยไปใส่
โอ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย
ผมว่ามันกินได้อยู่พี่มันจะออกแนวเหมือนนี่พี่ผัดผงกะหรี่แต่ว่ามันจะข้นสุดท้ายด้วยไข่
อ๋อใส่น้ำมันแล้วครับเตายังไม่ติดเป็นสูตรใหม่
ไม่ต้องทำทุกอย่างเลยแต่ยังไม่ติดเตาเป็นไงอย่างรอไปก่อน
ยังไม่ติดเตา
<laughs> รอผมคิดออกก่อน <laughs> ดึงเวลาที่กูจะใส่อะไรก่อนดีวะ
จะ อะไรต่อ กระเทียมทุบเอาพอแล้ว
ทุบเอาครับ
จริงๆกระเทียมต้องใช้ศอกทุบนะมันจะหอมขึ้น
ลองดูสักนิดนึงนะครับ
อืม ลองเทลองดมศอกดิ
ไม่ดีเลย <laughs> อิโต้มาปุ๊บ
คุณไม่ได้ทุบแบบโบราณไงโบราณเขาทุบ
หมดเลยเนี่ย <laughs> มันไม่เหลือแล้ว
โอ้หมดเลยเด้
ปึ๊บ อ่ะคุณดู
โอ้ยฉาละ
ทำทุกอย่างไม่เปิดไฟ <laughs> เปิดไฟก่อนสักนิดนึงเอาแล้วครับ
ค่อยๆมา
เริ่มแล้วไอเทนหยิบไอ้นี่มาให้พี่เลยตะหลิวขอแบบเชฟๆหน่อยขอแบบเชฟๆหน่อย
ตะหลิวเอาตะหลิวมา
มาได้เลยเดี๋ยวผัดเลยโอ้ยเฮีย มึงจะมาตำโขลกพริกหรือไงล่ะกูไม่ได้ทำเขียวหวานไอ้สัตว์
เออ
มึงจะไว้ตักข้าวหรือไงไรเทน มา ได้เลยแต่กูไม่ได้แทงมึงไอ้สัตว์ตะหลิว
พอแล้วเทนสามตับแล้วพอแล้วเทน
โอ้พอแล้วนะเทนใส่พริกแกงลงไปเลย
อ๋อโอเค
ผัดให้มันหอมๆพริกแกงเป็นยังไงดูซิอ๋อแป๊บนึงนะไม่ใช่พริกแกงอันนี้พริกป่นเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่พริกแกง
นี่อันเนี้ย
นั่นเองดีน้ำพริก โหเล่นกุ้งเหงื่อออกเลยแต่ว่าผมแก้ทางได้เปิดไปเจอน้ำพริกเจ้าเสน่ห์แกงเผ็ดเดี๋ยวผมใส่เข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวผัดรวมกับไอ้นี่
ครับผม ได้ เชฟโทษฮะไฟดับครับเชฟ
อ๋อโทษทีครับ ผมไม่ชินเตา
หุยเริ่มหอมแล้วครับเชฟ
หอมไหมคุณ
หอมแล้วฮะเชฟ
ได้แล้วได้อยู่นะ
ได้แล้ว
หมูหกเหรอไม่ใช่หมูสับเหรอวะ ลองดูได้เทนลองดูดีๆ อ่ะ
ใส่ทั้งกล่อง
ผมก็ดูรายการอาหารมาผมไม่เคยเห็นเชฟคนไหนสะดุ้งขนาดคุณมาก่อนเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้มันเป็นท่าทางการแสดงโอ้ยแล้วกุ้ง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 มาเทน เพราะว่าถ้าคุณช้าเดี๋ยวผมจะขยโยกถ้าผมขยโยก ถ้าผมขยโยกคุณจะหยุดกันไม่อยู่แล้ว
ผมชอบกินกุ้งเลยคุณใส่เยอะๆเลย
ได้ ใส่น้ำปลาซอส น้ำตาล
โอ้โห แล้วคุณปรุงเร็วด้วยนะไม่ใช้เวลานานมากอะ
ขยโยกแบบรู้รสดี
สวยงาม
พอแล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม texture ต่างๆด้วยน้ำมันหอย มันจะดูหนึบขึ้น
สุดยอด
เราเติมน้ำหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เราปรุงจัดเหมือนกัน
จับไปเนี่ย
จับมั่วเลยแหละ กระหล่ำเลย
กุ้งยังไม่สุกเลยนะพี่
ไม่ต้องเดี๋ยวเรา
ครับเชฟ
ผัดไปเรื่อยๆ
มึงจะไปเถียงเชฟเนี่ยเดี๋ยวเรารอให้ผักมันสลบ
ครับเชฟ
เราเคี่ยวตอนนี้ คือผมไม่อยากให้ผักมันกรอบมาก
แล้วผู้ช่วยรู้ใจคุณนะตีไข่รอแล้ว ไอ้นี่กลัวโดนด่าพอได้ยินแว่วๆตีไข่เลย
เมื่อกี้คุณทักว่าน้ำมันหอยไม่ใส่เหรอผมใส่ขั้นตอนนี้
ผิดไม่ได้มันซีอิ๊วขาว
อ๋อ โทษทีครับ
สีน่าทานมากเลยครับเชฟ
ดูขั้นตอนนี้ฮะ
หุยโอ้โห
น่ากินนะ
น่ากินแล้วน่ากินแล้ว
คุณดู มันจะข้นเลยเหมือนแกงกะหรี่เลย
ครับผมครับผม
อันนี้ดูครับอย่าปล่อยให้ลูกผู้ชายอยู่บ้านสองคน ไม่ <laughs> ควรจะเละอย่างนี้นะครับ เป็นไงคุณดูการเคาะ
แล้วมีขยโยกหน่อยขยโยกรับนิดนึงโอเคละ
นี่
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เอาจานมาเลยเทนอันนี้คือเสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูพี่ มึงจะมายำได้ไงล่ะไอ้เหี้ยเอ้ยผมมึงหลายตับนะเทนผมค่อนข้างซีเรียสเรื่อง
การจัดจาน
ละเอียดละเอียดนิดหน่อยอะไรคือผมซีเรียสทุกเรื่องพี่ยกเป็นเรื่องชีวิตผม <laughs> คือเรื่องของเรื่องอ่ะผมอ่ะมีเขาเรียกว่าอัจฉริยภาพในการปรุงอาหารแต่ว่าเหมือนผมมาแอบซ่อนมันเอาไว้
อ๋อครับ ครับผม
ลึกๆคือลมหายใจ
จ้า
<laughs> กลิ่นอันตราย
เอ้ยผมว่าคุณให้ลูกมือคุณชิมดีกว่า
อ่ะลองดู
จะได้แบบไม่เข้าข้างตัวเอง
อ่ะลองดูลองดูลอง
ลองดูลองดูลองดู
ผมไม่กินผักพี่
ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยว อร่อย ปลาอร่อยมากเลย
บางทีเด็กมันอาจจะยังแบบ
จะพูดไม่คิดไง
พูดไม่คิดพูดอะไรต่างๆนานา
ใช่มันพูดไม่เกี่ยวกับอาหารที่ทำไง
เดี๋ยวผมลองดู เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมถ่ายแล้วพี่ค่อยๆกิน
โอเค
คุณผมผัดน้ำปลาใช่ไหมแต่ผมไม่ผัดแล้วผมก็ใช้สูตรนี้เอา
อืม
แล้วรสผมไม่จัดมากสามารถกินเดี่ยวๆได้
ผักพอดี
เป็นไง
เครื่องแกงเข้าที่กุ้ง
เป็นไง ผมบอกแล้ว
อันนี้ผมยอมเชฟเลย
โอ้โหผมบอกแล้ว
เมนูนี้ แบบไม่ตลกด้วย
ไม่ตลกอันนี้ไม่ตลกนะเพราะคุณทำหน้าจริงมากเลยนะ
เพราะว่าอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง เฮ้ยผมเอาจริง
<laughs> เอาไปวางก่อนเอาไปวาง
ตอนนี้ เมนูที่สองคุณจะทำอะไรให้ผมทาน
ตรงกลางเมื่อกี้ผมเห็น
อะไรอย่างหนึ่งพี่
ครับผม
ปลากระป๋อง
อันนี้เทปหัวไวสายตาบางๆ
ผมเห็นตาปลากระป๋องแล้ว
ปลากระป๋องสองกระป๋องเท่านั้นที่พ่อผมตุนไว้คุณก็เอาออกมาทาน
ใช่
โอเค
นี่ปลากระป๋องตาสามแม่ย้อยนี่
แม่ครัว
เราจะเอาไข่เจียวเนี่ยให้มันคลุกเคล้ากับปลากระป๋องคล้ายๆไข่เจียวปลากระป๋องคุณเคยกินไหม
ไม่เคยเลยผมรอเลย
ผมก็ไม่เคยทำ <laughs> เวลาตอกไข่ให้เปลือกลงไปด้วยกรอบ
มันจะกรุบกรอบ
ครับผม
เหมือนเทปแบบค่อยๆไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> วันนี้ครับเปิดตู้เย็นเพื่อนคือเวลากักตัวก็หาอะไรสนุกสนุกทำหลังจากที่อาทิตย์หนึ่งผมว่าคนน่าจะพยายามหาทางออกว่าเราจะไปทางไหนกันดีนะครับ
ครับผม เริ่มชินแล้ว ครับผม
เราจะใช้ปลากระป๋องทั้งหมด2กระป๋องนะครับคือเราก็เทไปอย่างนี้เลยครับเทไปเลยเทไปเลย
เทไปเลย นี่ครั้งแรกในชีวิตผมเหมือนกันนะครับผมเกิดมา30 กว่าปีเนี่ย
เหมือนผมเลยเหมือนผมเลย <laughs> ก่อนที่เราจะตีไข่เข้ากันพี่เราสับเนื้อปลาก่อน
อ๋อให้มันแหลกก่อน
ใช่ครับ
นี่เป็นไงคุณดูลูกมือเช็ดให้อย่างดี
ดีดีดี
น่ะเอาผ้าเช็ดตีนมาเช็ดกระทะอีก
ให้มันจัดก่อนนะอีกหน่อยหนึ่งเติมเค็มหน่อย
เติมปลาไป
ที่เด็ดเนี่ยใส่น้ำตาลลงไป
คุณไปแยกกับบิดผลมาเนี่ย
เมื่อกี้เยอะไปนิด เมื่อกี้มันเยอะไปนิด
ผงก็ขึ้น
ขนาดปลาทูยังแหลกเป็นเม็ดทรายเป็นไงบิดเมโลดี้ปลาทู
อุ้ย ไอ้เหี้ยมึงบิดซะกูจำเมโลดี้เก่าไม่ได้เลย
บิดไปหาคอร์ดอีแฟต
มะนาวครึ่งซี่
ไม่ถึงพี่เราบีบแค่เอา texture นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ประมาณนี้
อ๋อเสียมะนาวบ้านกูอีกอ่ะ
ทีนี้ก็ตั้งเตาให้ร้อนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อ๋อโอเคครับ
จริงๆแล้วถ้าผมทำอยู่บ้านพี่ผมจะไม่ใส่น้ำมันเลย
อ๋อก็คือเป็นเพื่อสุขภาพไปเลย
ผัด กะเพราผมก็ไม่ใส่น้ำมันผมใส่น้ำเปล่าลงไป
แล้วรถเนี่ยคุณเติมมันไหม
รถผมใช้น้ำเปล่ารถผมใช้น้ำเปล่า <laughs> มันจะแซงซาเล้งออกซ้ายโอ้โหแม่งไม่ขึ้นหรอ
แม่งวอดเดี๋ยวแม่งวอดไง
แม่งว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่สูตรหนึ่งคือน้ำเนี่ยไม่ต้องร้อนมากน้ำมันเขาบอกว่ามันจะไม่ไปเกาะกับไข่มาก
มันจะไม่ไปเกาะกับไข่แล้วมันจะทำให้ไข่สุกใช่ไหม
มาเกาะที่ขาแทน
มีไปเกาะช่วงอื่นไหมฮะ
ขึ้นมาเอว
อ๋อครับผม
แล้วก็พันรอบตัว
ไอ้นั่นมันงูสวัสด์นะ
งูสวัสด์ครับผมผมหน้ามันไหมครับคุณ
เทนซับหน้าให้พี่อิฟหน่อย
เทนซับหน้าให้พี่หน่อยได้
น้องมันเอา
สบาย
เฮ้ยเอาอะไรมากางให้ดูหน่อย
โอ้โหลูกชาวเล นี่ลงแล้วพี่มา
นั่นนะ
เอว
อันนี้เอลเรียกผู้หญิง
โชเอลโชเอล โชเอลโชมานูเอล ปิดฝาครับผม
ครับ
ปิดเตาแดกนอกไป
ครับ
เดี๋ยวเรารอ15 นาที
ครับสีสวยมากเลยครับ
เละแล้ว เหมือนไข่มันน้อยไปหน่อย
อ๋อไข่
แล้วมวลปลาเนี่ยมันเยอะกว่าไง
อ๋อโอเค
เราก็เลยเปลี่ยนแผนคือไข่คั่วปลากระป๋อง
หอมมากหอมฟุ้งเลย
คือตอนนี้เราก็ต้องผัดไข่ให้มันเข้ากับปลาไปก่อนตอนนี้อันนี้น่าจะได้แล้ว
ดูไปดูมาเหมือนหอยทอดมากเลย
เฮ้ยมึงดูถูกเชฟเหรอเทน
กูว่าเหมือนมึงเลยวะ
หอมนะเชฟนะ
เอางี้นะไม่ต้องเข้าข้างเทนยืนใกล้ๆพี่ แล้วบอกพี่ว่าเป็นยัง
กินอะไรวะ
อ่ะไอ้นี่หรือเปล่าห้องน้ำเปล่ามันเทไงหน้าร้อนอ่ะหน้าร้อนกับหน้าหนาวน้ำมันขึ้นด้วย
อืม ใช่แล้วน้ำมันขึ้นด้วยน้ำ เลมันหนุนเป่าอย่าให้มันร้อนเลย
ไม่มาอีกแล้ว
ห้องน้ำเมื่อกี้ป่ะ
ใส่พ่อไม่ค่อยดูห้องน้ำเลยมันเหม็นนะ
ต้องเรียกเขาดูดมาดูดนะพี่
มันยังมาเรื่อยๆ
อ๋อใช่แล้ว อ่ะลองดู ไม่ต้องชมเชยกัน
เฮ้ย
อ่ะ
อืม
ร้อน ร้อน
<laughs> เมนูนี้ต้องบรรจุไว้ในบ้านผมละ
ปลากระป๋องเนี่ยเขามีกลิ่นหวานเปรี้ยวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเติมเค็มเข้าไป
อืม เฮ้ยอร่อย
เราเติมน้ำตาลเข้าไปมันจะกลมกล่อมพอดีพี่
ไปชิมมันครับผมมาวันนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิม
ลองชิม
เอาตรงๆนะตั้งแต่ทำเสร็จถึงตอนนี้กูยังนึกชื่อเมนูเฮี้ยนี่ไม่ออกเลย <laughs> ผมกำลังคิดว่าถ้าอันเนี้ยไปเจอน้ำปลาพริกมะนาวเนี่ยผมว่าพอดีราดเลยกับข้าวบ้านๆดู
ยึบเลย เฉียบไหมเชฟ
อร่อย <laughs> คือวันนี้เซอร์ไพรส์ตัวเองมากผมชอบอันนี้มากพอมาเจอเครื่องแกงแล้วการปรุงแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเนี่ยแจ่มเลยพี่อีกเมนูหนึ่งไข่คั่วปลากระป๋อง ปลากระป๋องมันจะมีน้ำมันอยู่แล้วแล้วมันไปตีน้ำมันที่เราใส่มาอีกมันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบครีมมี่
ก็คูณสอง
<laughs> ยามียามียามียา
กินกับข้าวดี
อันนี้กินกับข้าวเดือดมากมันเป็นกับข้าวที่หาได้ตามบ้านปกตินะผมว่ามันแก้เบื่อได้ เราผมขอลองอันนี้กับน้ำปลาพริกหน่อย ตูมๆนะเพราะคุณชอบตูมๆนะ
ตูมๆเลย
ดีมากเลยอะแล้วแกงส้มคลองด่าน
แกงส้มแม่ผมอันนี้มันพีคนะ
สุดตีน คืนนี้มันของตายแล้วพี่
รสชาติไม่เคยเพี้ยน
ใช่เลยพริกเมื่อกี้เลยที่กูใส่ไปเนี่ยอันนี้แหละ
<laughs> เต็มเลยนะ
แล้วปลาดุกทะเลแบบคำว่าทะเลอ่ะมันไม่ใช่ปลาเลี้ยงไง
ใช่
มันเลยไม่มีกลิ่น natural อ่ะ
ใช่แล้ว Geographic อ่ะเขาดีไง
โอ้ยเขาดีเลยคุณแพนทีเลยอ่ะโอ้โหคุณ
ลอรีเอะมาเลยอ่ะ
Head and Shadow อ่ะ Head and Shadow อ่ะ
ใช่ Head and Shoulder ป่ะ
โอ้ยอยากสับผมนะกู แล้วปลากระพงที่เนี่ยสุดยอดอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรป่ะถ้าเราไปกินจานนี้เท่าไหร่
350เป็นอย่างน้อย
เมื่อกี้คุยกับแม่ครับที่นี่โลละ80อันนี้ปลากระพงก็ส่งตามไหนร้านเกมเหรอ
เอาไปทำเหี้ยแล้วพีท
อ๋อ ไม่นึกว่าไอ้เนี่ยเล่นครบ10 ชั่วโมงแถมปลากระพงตัวแถมปลากระพงตัว ไอ้เหี้ยก็เหี้ย เหี้ยเอ้ยดีวะเนี่ย
กูมองไอ้ปลากระป๋องคั่วไข่ของมึงเป็นอะไรวะปูนิ่มผัดพริกอะ สีเหมือนใช่หมด
ปูนิ่มทอดกระเทียมผัดพริก
ถ้าผัดพริก
แล้วเวลามันอยู่กับข้าวมันพอดีเป๊ะแล้วก็เสน่ห์ความยากของการทำอาหารเนี่ยคือการคุมไฟในการทำชนิดต่างๆคุมไฟเนี่ยคือยากสุด
มีวิธีคุมไฟโชว์ไหม
ก็ใช้แส้
อ๋อก็ไม่ให้มันออกนอกพื้นที่
ใช่ในคุมหมา
ไม่ได้อะไรอีกแล้วเชฟ ถ้าถ้วยนี้เราไปกินตามร้านก็มี150
ก็เพราะว่าปลาดุกทะเลด้วยพี่น้ำแพงคือถ้าไม่ใช่ปลาดุกทะเลผมไม่ค่อยกินพี่ถ้ามันไม่ได้ผัดเผ็ดอะ
คือแสดงว่ามึงไวพวกกลิ่นปลาน้ำจืด
จริงๆอะผมไม่ไวเว้ยแต่ว่าผมเสือกไปแดกตัวที่แจ็คพอต
อ๋อโอเคคล้ายๆเรื่องเล่าของแม่เลยตอนนี้แม่กูไม่กินนม
ทำไมวะ
เพราะว่าตอนเด็กๆแม่บอกว่าไปกินนมอ่ะพอกินจะหมดแก้วแล้วเจอจิ้งจก ฝังหัวตั้งแต่เด็กมาจนอายุเยอะเลยกินไม่ได้อ้วก
ใช่ไหม เหมือนผมว่าไม่กล้าที่อาบนวดนะเพราะผมเห็นคุณโดนหัวหมอนวดกระทืบไง แล้วผมแบบจำติดตาผมไม่กล้าไปเลย
เดี๋ยวพี่รับไปเองพี่รับ ไปก็ไปด้วยกันให้กูโดนอยู่คนเดียว
ถ่ายคลิปกูอยู่แต่มึงเปิดใต้ยักษ์ชัยโซโล
ครับ เกมเสี่ยงดวง
ดีไหมเนาะ ในระยะเวลากักตัวเนี่ยมันต้องแบบใช้ความอดทนในช่วงแรกเพื่อต่อสู้กับปัญหาก็ลองหาอะไรทำดู
ครับผม
ตอนนี้ผมว่ามาดีแล้ว
ช่วงนี้เราก็ให้กำลังใจกันอ่ะใจ
เจอให้พี่สู้ๆไว้อะไรอย่างเงี้ยสู้ๆเพราะว่าทั่วโลกมันโดนหมดนะครับผมก็สู้ๆกันไปนะครับครับผมก็ขอฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครอยากสนับสนุนต่างๆสินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อถุงเท้ากระเป๋าทักมานะครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ไดโว
กินแล้วฟังชัด
มือแรกเหมือนกันลม
เปิดตู้เย็นเพื่อน
ครับผม
EP แรกในช่วงกักตัวนะครับถือว่าสุดยอดเพราะว่าความสนุกของมันคือเราจะไม่รู้ว่าอาทิตย์นั้นอ่ะแม่เราซื้ออะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยววันหน้าเรามาในเมนูไหนหรือว่าเราจะทำอีกหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องสำคัญ
ครับ ผมว่าไม่น่าได้ทำ
เพราะวันนี้พ่อกลับมาพ่อน่าจะด่าแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
EP หน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครัวหมึกซึมจบแล้วจ้า
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย